คลิปนี้นุชจะมาเปรียบเทียบหม้อ 3 แบบด้วยกัน ว่าหม้อไหนเหมาะสำหรับการต้มถั่วและเหมาะสำหรับเพื่อนๆมากที่สุดค่ะสำหรับหม้อแบบแรกเลยคือหม้อธรรมดานะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลานะคะ ในการที่จะมาคอยเปิดแก๊สปิดแก๊สเนาะแล้วก็มาดูว่าน้ำแห้งหรือเปล่า อาจจะต้องมีการเติมน้ำนิดนึงนะคะ ส่วนหม้อแบบที่ 2 ใช้เวลา 30 นาที คือหม้ออัดแรงดันแบบตั้งแก๊สนะคะ ใช้เวลาน้อย เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการที่จะทำขายหรือมีเวลาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้หม้อตัวนี้ได้นะคะ ส่วนหม้อแบบที่ 3 ก็คือว่า หม้ออัดแรงดันแบบไฟฟ้า อันนี้ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 15 นาที อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ถั่วที่ออกมาเนี่ยนิ่มดีมากๆ แล้วก็มันทำงานแบบเงียบๆ เหมือนหม้อหุงข้าว เมื่อกี้ดูใช่ไหมคะว่าหม้อตัวกลางเนี่ยมันจะพ่นออกมาปุ้นๆ แต่อันนี้คือ ไม่มีเลย คือมันเงียบมากนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ แบบว่าอยากได้หม้ออัดแรงดันแต่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นุชแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าจะต้องมาปิดแก๊สหรือเปล่า เผื่อว่าเราลืมเนาะ ถ้ามันดังติ้งแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นอุ่นๆไปเรื่อยๆนะคะ